สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่ Channel M&N FORD วันนี้นะคะนัตตี้จะพานะคะมาชมในรุ่น Everest กันบ้างนะคะ เป็นตัว Titanium Plus 4x2 นะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะที่จอดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นสีขาวมุกจะเป็นสีพิเศษนะคะ เพิ่มจากราคาตัวรถมาที่ 10,000 บาทสำหรับ Everest นะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตรนะคะ แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 180 แรงม้าสำหรับตัว 4x2 นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ แล้วก็คันนี้เรียกได้ว่าเป็นคันแรกเลยที่นัตตี้นะคะ ได้มาทำการรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ จะเป็น Everest นะคะที่มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ F150 Wide Body นะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพารับชมรอบๆคันกันนะคะ ว่าคันนี้ตกแต่งให้กับลูกค้าหล่อแล้วก็ลงตัวขนาดไหนโดนใจลูกค้าท่านใดบ้างนะคะ ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปได้เลยนะคะ เรามาเริ่มจากทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของตัวทางด้านหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าในแบบ F150 นะคะ ชิ้นงานกระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ อักษรฟอนต์นะคะ FORD ตรงนี้นัตตี้จัดทำให้ลูกค้าเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้ตัวกระจังหน้าของลูกค้านะคะ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ตกแต่งนะคะเป็นตัวอะคริลิก สีดำเงาเพิ่มเติมที่ตัวฝากระโปรงด้วยนะคะ ซึ่งเดิมๆที่มากับตัวรถเลยจะเป็นโครเมียมนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่กับตัวสีดำนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวชิ้นงานของกระจังหน้านั่นเอง ถัดมานะคะในส่วนของตัวกันชนนะคะ ชิ้นงานจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวแผ่นแข้งทางด้านใต้เนี้ยจะเป็นสีเงิน ตกแต่งเพิ่มเติมให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED เพิ่มความสวยงามในส่วนของตัวกันชนให้อีกด้วยเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีเป็นไฟ LED รูปตัว C มาให้ด้วยนะคะสำหรับชิ้นงานของตัว F150 นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไฟหน้านะคะสำหรับไฟหน้านะคะในรุ่น Everest นะคะ Titanium Plus จะเป็นไฟหน้า Bi LED มาให้แล้วด้วยนะคะ แต่ว่านัตตี้นะคะจัดทำพิเศษเพิ่มไปอีกนะคะสำหรับคันนี้เป็นไฟมัดแตงแบบเต็มระบบเลยนะคะ จะมาพร้อมกับไฟมัดแตง3 ขีดเป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็ Daytime Running Light ตัวนี้จัดทำให้เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งมาให้ด้วยเลยนะคะ ในส่วนของตัววงแหวนนะคะ จะเป็นไฟ LED สีขาว แล้วก็ทางด้านลูกแก้วทางด้านในนะคะคันนี้ลูกค้าขอมาว่าให้ทำให้เป็น ตาสีแดงค่ะ เวลาเปิดไฟตอนกลางคืนจะสวยมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของตัว wide body ด้านข้างของตัวรถกันนะคะ ก็สำหรับ wide body นะคะจะจัดทำนะคะเป็นโป่งนะคะทางด้านแก้มของตัวรถซ้ายขวานะคะ แล้วก็ซ้ายขวาด้านหน้าแล้วก็ซ้ายขวาทางด้านหลังนะคะ ให้มีขนาดใหญ่กว่าบอดี้เดิมของตัวรถนั่นเองค่ะ ลูกค้าสังเกตที่ตัวขอบไฟนะคะบอดี้เดิมๆของตัวรถจะอยู่แค่พอดีกับตัวขอบไฟนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ก็ทำเป็นโป่งแก้มข้างนะคะ ขนาดเขานะคะจะใหญ่ออกมาอยู่ที่ประมาณ 3-4 นิ้วเลยยังไม่รวมกับตัว คิ้วล้อนะคะ แล้วก็จัดทำให้นะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวมุกนั่นเองค่ะ ลูกค้าสังเกตว่าชิ้นงานจะเนียนมากเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันกับตัวรถมาเลย แล้วก็ตกแต่งนะคะ ตัวแก้มเป็นสีดำด้านมาให้ด้วยนะคะ ถัดมาทางด้านล่างเลยนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับเจ้า Everest ไปอีกนะคะ เป็นไฮไลท์พิเศษสำหรับคันนี้อีกเช่นกันนะคะนัตตี้นะคะจัดเปลี่ยนให้นะคะ เป็นแม็กยางออฟโรดนะคะ ขอบ 20 ในส่วนของตัวแม็กนะคะจะเป็น MX ของ Lenso นะคะ ตัวนี้ Offset นะคะของตัวแม็กจะอยู่ที่-24 ค่ะ ส่วนตัวยางนะคะจะเป็นยางแอมนะคะ เป็นยาง all terrain สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ ซีรีส์ยางของเขานะคะจะอยู่ที่ 305/55 R20 สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ เพิ่มค่าใช้จ่ายในส่วนของการเปลี่ยนแม็กแล้วก็ยางมาให้กับนัตตี้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะได้เป็นแบบไหนก็เลือกมาได้เช่นกันนะคะนัตตี้สามารถจัดให้ได้ อยากจะเซ็ตในส่วนของช่วงล่างใหม่เพิ่มเติมก็สามารถจัดให้ได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้นัตตี้ก็จัดติดตั้งให้นะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอย แล้วก็ตรงส่วนของมือจับนะคะ ที่มากับตัวรถเลยจริงเดิมๆเลยจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้นัตตี้ ลูกค้าให้ทำสีนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับตัวเบ้ารองมือเปิดที่เราติดตั้งนั่นเอง ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ คันนี้จัดติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ 60% รอบคันค่ะ คิ้วกันสาดจัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้นะคะ ตัวนี้ ถัดมานะคะ ลูกค้าจะเห็นครึ่ง บนของตัวรถนะคะ ก็นัตตี้ได้จัดทำการนะคะ wrap สติกเกอร์นะคะ ครึ่งหลังคาหลังขึ้นไปจนถึงทางด้านบนหลังคาเลยนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นสีดำเงา ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ ถัดไปในส่วนของราวหลังคาทางด้านบนราวหลังคาเดิมๆมากับตัวรถจะเป็นสีโครเมียมเป็นสีเงิน สีบรอนซ์เงินเนาะคันนี้ลูกค้าให้ทำให้เป็น สีดำเงาค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้ทางด้านท้ายเลย สวยๆกันเลยค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นไฟ ท้าย LED GLC ค่ะ อันนี้ตอนกลางวันเนาะแสงแดดจะเยอะนิดนึงก็เลยจะเห็นแสงไฟไม่ชัดสักเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆไฟตอนกลางคืนสวยมากค่ะสำหรับไฟท้าย LED GLC รมดำนะคะ มาให้เรียบร้อยเลยหล่อมากนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มไปให้อีกนะคะ จะเป็นตัวคาดท้าย Everest นะคะ ตัวนี้จะเป็นคาดท้าย Everest แบบมีไฟขณะที่ลูกค้าเหยียบ เบรกนะคะ ไฟก็จะขึ้นที่ตัว Everest ตรงนี้ด้วยเลยนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะให้ดูในส่วนของตัวกันชนทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้กันชนนะคะนัตตี้ก็จัดทำสีให้กับลูกค้าเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นไฟทับทิมแบบ LED นะคะ ตัวนี้สวยมาก ถือว่าคันนี้นัตตี้ตกแต่งให้ลูกค้าแบบลูกค้าเลือกชุดแต่งมาได้แบบลงตัวแล้วก็หล่อมากเลยนะคะแล้วลูกค้าก็อยู่ที่คลอง3นะคะธัญบุรีแค่นี้เองค่ะ ที่ทำการจองรถกับนัตตี้นะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาชมทางด้านในของตัวรถนะคะ ซึ่งคันนี้เราพาชมทางด้านท้ายด้วยไหมเนาะเดี๋ยวเราพาชมทางด้านท้ายด้วยดีกว่าค่ะ คันนี้ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถเปิดได้ที่รีโมทนะคะ หรือว่าจะเตะจากทางด้านใต้ของตัวรถก็ได้นะคะ แล้วก็นัตตี้จัดติดตั้งให้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้ายาง เป็นพรมนะคะ ปูพื้นให้แบบ 3D แบบ 6D ค่ะ สามารถเรียกได้หมดเลยเนาะก็จะเป็นสีดำเดินได้สีแดงนะคะ ครบชิ้นเลยจะมาทั้งหมดถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ 11 ชิ้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ เบาะแถว 3 ก็จะเป็นพับไฟฟ้ามาแล้วด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ วิธีปิดง่ายๆค่ะ นี่เลย บางทีลูกค้าถือของเยอะๆเนาะเตะใต้ท้องรถแล้วก็ประตูท้ายเปิดได้เลย ทางด้านในนะคะของรุ่น Everest เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามาด้วยเลย พวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้นะคะ มีการปรับระดับสูงต่ำของไฟมาให้ด้วยเลยในตัวนะคะ กระจกตัดแสงอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอระบบซิ่งใหม่มาให้แล้วด้วยเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าหล่อแล้วก็ครบครันมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ ขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าคอมเมนต์ท่านใต้รีวิวมาได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าวันนี้นัตตี้ต้องเตรียมส่งมอบรถให้กับลูกค้าตั้ง 2 คันกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวนัตตี้นะคะจะมาละรีวิวในรุ่นไหนชุดแต่งแบบใดให้ได้รับชมกันนะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะนัตตี้ฝากอีกหนึ่งรอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำรีวิวคลิปต่อๆไปของนัตตี้ด้วยนะคะ ซื้อรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย 100% ที่สำคัญนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ เงื่อนไขคุยกันไว้แบบไหน วันรับรถได้รับชุดแต่งแบบนั้น ครบครันแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ